ตุง สวัสดีค่ะ มารู้จักกับคน create โมบายตุงนะคะ คุณแม่สามสอ คุณนายแม่ เอ้า อีน้อยหันมาแม่ <laughs> ป้ามุดเดะ ป้ามุดเดะป้ามุดทำทางนี้ป้ามุดทางนี้นี่ ทีมงานทำโมบายตุงไปชมกันค่ะ โมบายตุงแห่งวัดหนองบัวแก้วไปกันค่ะ นี่ สวยงาม เอ้ยโบไมตุงอ่ะโบไมตุง เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สวยงาม วันนั้นป้าแสงก็รีวิวให้ดูแล้วเนาะ ก็ว่าติดตรงไหนเพิ่มเนี่ยอู้ตรงนี้เหรอ สวยงามอาราม สวยงามพระรามเก้านี่โบไมตุง ฝีมือ ฝีมือไม่ออก ฝีมือไม่ออก บ้านหนองบัวแก้ว ไล่ไปตรงโน้นนะคะ จากขวาไปซ้ายแล้วก็ค่อยวนมา สวยไหมคะ ฝีมือ ฝีมือ ทำด้วยใจ ทำด้วยใจ สวยงามมาก ใครสนใจ ติดต่อช่องอภิได้นะคะ 0804212682 และได้เข้าวัด เข้าวัด <laughs> ทำบุญด้วยกันค่ะ โมบาย มาถ่ายทำได้เลยสวยงามมากเลยอะนะคะเนี่ย สวยกูอันนี้ยาว อันนี้มาใหม่แน่ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ชัดๆนี่ค่ะ สวยไหมคะ ตุง โมบายตุงทำเป็นโมบาย อันนี้ใหญ่ โมบายสวยงาม หลากสัน สีสัน โมบายตุง โมบายตุง แล้วก็มาตรงนี้อันนี้เอาเหล็กมาทำอะไรเนี่ยสงสัยเขาจะลืมเก็บ ห้อยเดี๋ยวหล่นมาใส่หัว หล่นมาใส่หัวใครเรายุ่งเลยเนี่ยเก็บไว้ตรงนี้ ให้เราเช็คเราก็เจอ สีชมพู สีชมพูสวยงาม อันนี้มาใหม่ ตรงนี้มาเสริมใหม่ สวยงาม สวยงามพระรามเก้า เอามาประยุกต์ เป็นธงอ่ะแต่ก็เป็นธงอ่ะเป็นธงที่ว่ามีเทศกาลเลี้ยงปีอ่ะ แล้วเพื่อนกสิเอาธงนี้มาติด ธงเลี้ยงปีอ่ะเลี้ยงปีบวงสรวงเขาเรียกอะไรเลี้ยงปีอ่ะ เลี้ยงบรรพบุรุษอ่ะเจ้าเทียมในนางเทียมนายเทียมอะค่ะเลี้ยงพี่บรรพบุรุษนั่นแหละค่ะ เว้ากันตรงๆอ่ะแหละ ยังนับถือจิตวิญญาณอยู่ ยังนับถือผีบรรพบุรุษอยู่ ปู่ย่าตายายที่ท่านปกปักรักษาเป็นของปกปักรักษาลูกหลานนะคะ ที่หนองบัวแก้วนี่ยังมีอยู่ค่ะ แต่บ้านอื่นที่รู้นาแซงก็มี นองเลก็มีเจ้าพ่อเจ้าแม่ พอถึงเทศกาลช่วง พฤษภาใกล้ๆเมษาน่ะอีมาเลี้ยงปีแล้วก็แต่ละคนจะแต่งชุดนะแต่งชุดนางเทียมนายเทียมน่ะเป็นผ้าลายไทยอ่ะผ้าถุงเป็นผ้าโจงกระเบนอ่ะ โจงกระเบนแล้วมีสบายนะเหมือนแต่งโบราณนะคะแล้วก็ไปร้องรำทำเพลง ร้องรำทำเพลงกัน ก็ ไปดู ใบแต่งตั้ง ใบแต่งตั้งเจ้าอาวาสนี่แหละป้าแสงเป็นคนไปเอามาเองแหละ แต่งตั้งเจ้าอาวาส แล้วพิธีทำอะไรนะ บอก <laughs> แต่งตั้งเจ้าอาวาสไปรับมาเองกับพี่สาวกับป้าติ๋มที่เจ้าคณะตำบลบ้านพรวนเจ้าคณะตำบลลมเก่า ให้ดูสวยนะสวยมากเลยอะ สีสันสวยงามวันนี้มีงานขาวดำด้วยมีคนที่หมู่บ้านเสีย แล้วทีนี้บ้านเขาอยู่ข้างใน สถานที่ไม่สถานที่แออัดสถานที่ไม่กว้างขวาง ไม่มีที่จะจัด รับชาวบ้านรับแขกที่มาร่วมงาน ศพได้ก็เลยมาใช้ ศาลาที่วัดกำลังจัดกันอยู่ กางเต็นท์ ยายหนู เป็นคนออก ดอกเบี้ย ปล่อยเงินกู้ จัดเตรียม นี่ทำ มี บริการจัดรับรำ จัดตกแต่ง สวัสดีค่ะ สวยงามสีเหลือง เหลืองขาวทอง กำลังจัดแต่งกันอยู่ค่ะ เมื่อนี้ผู้ใดเป็นเจ้าภาพ
เจ้านะ
<laughs> โอ้ยให้ผู้อื่นมีหน้ามีตาเธอค่อยนี่บ่มีหน้ามีตามีแต่คอ
เอาไปไว้ไหนหน้าตานะ
หน้าตาตั้งไว้ตรงคอค่ะ
คอ 10 บาท
เออ ตั้งคอ โอ้ยเจ้านี้มาอีกแล้วเนาะ วนเวียนอยู่บ้านหนองบัวแก้วเนี่ยนะคุณ
ครับ
วนเวียนอยู่บ้านหนองบัวแก้วเนี่ยนะ
ครับ
วันนี้ทองเหรอวันนี้เหลืองเหลืองทอง โอ้ยายหนูมีคนแต่งให้เจ้าสวยงามเลยนะให้ยายหนูเอ้ยฮะ
ก็ไม่ให้น้อยอะไรพวกนั้นครับ
ฮะ
ลงยูทูบได้เนาะ
อยู่แล้วติ อยู่ในโรงแล้วยัง นอนอยู่ในโรงแล้วยัง ยายหนูลุกขึ้นมาเบิ่งแม่ <laughs> สวยงาม โอ้สมเจ้าเป็นคนวัดเนาะเจ้าก็ได้มาอาศัย พึ่งใบบุญวัดเนาะยายหนูเนาะ บุญหลายเดี๋ยวนี้เจ้าวะฮะ ไปสู่สุคติคติเด้อ บ่ต้องห่วงวัดเด้อ
แล่มออกมาเฮ็ดมา
แหลมแบบนี้สวยงาม อันนี้แบบว่าไม่สามารถนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมอาหารให้หลานก่อนนะ เดี๋ยวเขามาซอยเด้อ <laughs> เก็บของเก็บผ้ากัน
มาทำไมไม่สามารถล่ะเอ๊ะ
คุณแม่พูด
ไม่มีความสามารถ
มาถึงกลางๆเนี่ย
คุณแม่พูดน่าเกลียดมากเลยนะคะคุณแม่สาวสอ
ไม่มีความสามารถฮะ
อย่างอื่นสามารถและสามารถได้ยิ่งกว่านี้อีกแค่นี้ทำไมไม่ได้
ทำไมคะ อันนี้ จริงๆอันนี้จริงๆไม่สามารถทำเรียบๆอย่างนี้ได้
เอาเธอบ่กลับ บ่กลับง่ายหรอวะ
กลับวันที่2
กลับทำไม
มาเกือบครึ่งเดือนแล้วอะ
เอ๊ะไปอยู่คนเดียวนะไม่เหงาหรือเธอ
กลับวันที่2สวยงามอ่ะเนี่ย แต่เห็นเนาะ เดี๋ยวไปอุ่นกับข้าวไว้ให้หลานกันเด้อเดี๋ยวซีมาซอยดอก ไปละ วันนี้ก็เห็นไหมซอยกันคนละไม้คนละมือค่ะบ้านหนองบัวแก้วอ่ะ เราเท่าเทียมกัน มีน้ำใจ เสมอภาคกัน ไม่ว่าจะสูง140เออไม่ว่าจะสูง140 150 160เท่าเทียมกันหมด
เตี้ยกว่าหมูเลย
เรามีใจเมตตา
ใส่นี่
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
คุณแม่ไปเอาคุณแม่
อันนี้คุณนายแม่ทำอะไรคะ เนี่ย
ท
สังฆะอะไรอย่างก็
ไอ้
ทีสวด
ที่คุณแม่พับใบตองใส่พาน
เนี่ยก็ ทีสวดสั่งอย่างก็สังฆหะแล้วคุณปะ
จะทำเครื่องใส่สังฆะ
เครื่องใส่สังฆหะ
ยาย
ตกแต่งเครื่องทำสังฆหะ
เออ
คุณพี่
ส่วนสังฆะ
เป็นคนทำความสะอาดใบตองใช่ไหมคะ
ค่ะคุณพี่ทำความสะอาด
อีน้อยเห็นอย่างอีน้อย
ไม่เคยเห็นใบตอง
เอาเพิ่นบอกว่าเยหนูเอิ้นเราว่าอีน้อยก่อเอาว่าก็ขอบคุณเด้อมาซอย เอิ้นอีน้อยก่อ
ไม่ใบตอง
อีน้อย เห็นไหมคนละไม้คนละมือ ฝ่ายพิธีการสงฆ์ก็ต้องทำให้เรียบร้อยสวยงาม เป็นบ้านหนองมะแก้เนี่ย
เทียบเขียนคาถาไว้เนี่ย
เขียนคาถา
จ้า
เขียนคาถาเนี่ยพิธีการพิธีกรนี่ต้องทีมงานนี้ค่ะ ประเพณีไทยบ้านหนองบัวแก้ว บ้านหนองบัวแก้วบ้านเกียงฟ้าว
ทั่วประเทศไทยก็มี
<laughs> ประเทศไทยแล้วพี่ทำแบบนี้ลองทำแต่หนองบัวแก้วนี่แหละ <laughs>
นี่
โบเซมียายมีแต่ไทยโรมันแล้วต้องหนองบัวแก้วนำนะ หนองบัวแก้วเกียงฟ้าวนำนะ
ให้เขามาส่งให้เขามาส่งแล้วเขาก็ไปแล้ว
นี่
ก็มาส่งยังอ่ะ
แล้วน้ำแล้วข้าวน้ำก็ไปกิน
อันนี้ก็ในส่วน <laughs> จาก มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะ สวดจากโมง
ไปถึงเช้าถึงโมงให้ก่อน
เอาไปหาคุณแม่หรือยังล่ะคะเนี่ย ว่าจะไปให้คุณแม่ ไปดูแลคุณแม่ยัง เหรอ มีคนดูแลแทนใช่ไหม วันนี้มีงานขาวดำ มีงานของยายหนู ยายหนูนี่เป็นคนเก่าคนแก่ เป็นคนกวาดใบมงใบไม้ในวัด ซอยพระทำงาน จนกระทั่งไม่มีเรี่ยวมีแรง ต้องอยู่บ้านก็ย่างบ่ได้ สวยงาม คลิปนี้ป้าแสงขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามชม ช่องอภิชาแนล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ